บรรยากาศที่สนามนะครับ เป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นมาก มีเพื่อนเยอะแยะมากมาย ทั้งรู้จักกันไม่รู้จักกัน แล้วก็มารู้จักกันในสนามนะครับ ส่วนเรื่องของสนามนะครับ สนามดีมากครับ ไม่เคยเล่นแบบนี้มาก่อน ปกติแข่งลำสามนี่จะเป็นพวกสนามจิ๊กซอว์เป็นพลาสติกนะครับ แต่ว่าสนามแบบนี้เป็นไม้เป็นปาเก้ จะทำให้ save ร่างกายได้ดีเลยครับ
ก็พื้นไม้ก็ดีเลยครับ ชอบเลยครับ สวยด้วย เล่นก็สบายล้มล้มไม่เจ็บครับ
ใช่ครับแบบว่าปกติจิ๊กซอว์ล้มมาแผลถลอกหมดเลยครับ ใช่ครับอันนี้เป็นปาเก้ก็ดีใช่ครับ ไม่ลื่นด้วยครับ
บรรยากาศก็ดีมากเลยครับ เป็นพื้นสนามปาเก้แล้วก็สนามที่สวยมากเลยครับ มีพิธีกรพูดตลอดเลยปกติเออไม่ค่อยมีครับ
เออก็ดีครับ มีห้องแอร์ให้นั่งพักแล้วครับแข่งเสร็จก็เดินเล่นห้างได้เลยครับ
บรรยากาศดีมากครับ ทั้งสนามดีแล้วก็ได้มิตรภาพในสนามครับ ก็ได้เปิดประสบการณ์ใหม่ๆครับ
ตั้งส่วนตัวนะครับ ตั้งแต่แข่งมายังไม่เคยรู้สึกว่าจะได้บรรยากาศแบบนี้เลยครับผมเพราะว่ารู้สึกเป็นการแข่งที่เดินทางง่ายด้วยครับ เป็นใจกลางเมืองเลยครับ
ก็บรรยากาศเอ่อไลฟ์สดดีมากเลยครับ วันนี้ก็เปิด YouTube ดูได้ตลอดเลยครับ ปกติไม่ค่อยมีลง YouTube ครับ นานๆทีจะมีที ก็ไม่มีสะดุดเลยครับไลฟ์มีคนพากย์ด้วย สกอร์ก็ขึ้นเป๊ะตลอด ก็ดีมากเลยครับ นานๆทีจะเจอรายการดีๆอย่างนี้ครับ
แล้วเจอพวกเราแน่นอนครับ กับรอบชิงแชมป์ที่สยาม